บ่แม่นข่อยเอาไปไว้หม้องอื่นเด้อยู่ทอนั่นล่ะมันมางัดขึ้นงัดขึ้นมันเอาไปมื้อละแผ่น ก็ถามแม่ออกว่าเอ้า มื้อวานเฮาคือเห็นอยู่เหล็กอยู่นี่มื้อนี้ไปไสซั่นว่าให้ จักแล้วว่ามันเขาลักไปขายติว่าซั่นนำไปเบิ่งอยู่ร้านของห้างดูนำไปเบิ่งว่าเขามาขายให้100ว่าซั่นแม่ ก็เลยว่าโอ๊ยขอฟ้องความได้แจ้งเจ้าได้นี่ว่าเจ้าซื้อของโจรว่าซั่นว่าให้เขาก็เอาคืนมาไว้ให้ อัน วังอันปลายเดือนกุมภาเฮาหั่นนั่น ไทบ้านตายแม่บัดนี้เลยไปเบิ่งเมมมองเทียน ว่างหีบศพเพิ่นพอมีตะแกรงเหล็กเอาถ้าเอาหีบไปตั้งล่างหน้าก่อนจังสิสู้เขาเมมหั่นแม่แม่ บ่เห็นเหล็กว่างกะโล่งอีกยายบัดนี้เป็นจังเป็นมันสิลักฮอดเมมพุ่นโตก็เลยว่าให้ ไปถามโยมก็บอกว่าเห็นมันอันเอาขึ้นใส่อันจักรยานแบกไปเลยยาย แบกไปเลยว่านำหาร้านขายของห้างอยู่กุฎจีบ่เห็นนำไปหาร้านขายของห้างบ้านมานบ่เห็นนำไปหาอันร้านขายของห้างอยู่บ้านกุดสู่แม่บัดที่นี่ คอยบอกว่าให้ผู้ใหญ่บ้านนำไปเด้อจันเนาะเจ้าสิเห็นเขียนติดไว้โค้งเหล็กอยู่หั่นละว่าแม่บวรพรหมสอนผู้บริจาคกันว่าคันเห็นละมันของวัดเฮาโลดจันดอกว่าให้นำไปฮอดแม่นอีหลียาย เขาซื้อไว้เขาก็เอา โซ่คล้องไว้แม่เขาซื้อ200หมู่ข่อยก็เลยนำไปไทยขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่าผมเอาขึ้น100เดียวตอนนั้นล่ะว่าสั่นอีก100นึงเฮ็ดนำวัดซะก็ได้กลับขึ้นมาย่ายกะสั่นพ่อใหญ่หมองหันบ่มีหมองตั้งกะโล่งล่างหน้ามือเผาแม่ แปะซุมื้อได้ย่ายเดินอยู่แถวนั้นเด็กน้อยมันติดยาแล้วมันหาลักของไปขายแหม ข่อยเลยว่าโอ๊ยกระเทินไหลมันคือบ่ลักฮอดอันเมมกูพุ่นเอาไปขายฉันได้ว่าให้ เขาเลยว่าอันนั้นมันบ่ลักติมันสิลักแต่อันอื่น เมมหมู่เจ้าก็ระวังแน่เด้อแม่ อัน เต่าเฮาอันสู้เขาสู้ออกเนี่ยแม่พอ ลิ้นมันหมองเฮาห้องทานน่ะแม่ เขามางัดเอาลิ้นมันน่ะมันเป็นเหล็กเป็นขางหั่นน่ะ เขามางัดเอาแต่หมองหั่นละแม่ของข่อยถือเราได้แม่ได้ซื้อมาใส่ไม้4โตพุ่นน่ะ
จะได้
โตละ700กว่าบาทนั่นยาย
ของไม่ที่อาจารย์
อันเหล็กหนาๆใหญ่ๆหั่นแม่มันมางัดขึ้นไปเลยยาย ขี้ขโมยหลายคือหยังมีระมัดระวังเลยเด้อ เขามาลักเพราะว่าเมมมันผัดอยู่ไกลมองกุฏิพระอยู่เนาะบ่อยู่ไกลมันก็เลยไปเอา นี่เฮาอย่านอนกอดงู ขั้นกอดงูแล้วมันมีโทษจังซั่นล่ะแม่เพิ่นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้สอนให้เฮารู้จักเสียสละออกชำระออกเพราะกิเลสตัวนี้โลภะคือตัวแรกที่มันยึดเหนี่ยวยึดมั่นอยู่ในจิตในใจของเฮาถ้าเฮายึดมั่นถือมั่นอยู่ในหันเฮาก็ไปไสบ่ได้จนผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเว้านิทานปู่โสมเป่าทรัพย์นี่ล่ะยาย คือซุ่มบ่ไปไสมาไส ห่วงสิ่งห่วงของตายแล้วก็เฝ้าทรัพย์สมบัติของตัวเองที่มีอยู่บ่สามารถไปผุดไปเกิดไปขานได้ในที่อื่น เป็นเทวดาก็เทวดาผู้เฝ้าทรัพย์สินเป็นผีหลอกก็เป็นผีหลอกผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่หันบ่ได้ไปผุดไปเกิดใสเป็นแม่ฉะนั้นเฮาไม่นอนกอดงู อยากรู้เป็นสู้กับพระบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้คำว่าอยากรู้เป็นสู้กับพระให้ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลาคือจังคิดฮอดสู้นี่ล่ะ คิดฮอดสู้มันคิดฮอดสู้ยาม คิดฮอดสู้มันคิดฮอดสู้มือแม่แม่นอยู่เฮียนนำเมียก็หาวิธีสิคุยกับสู้อยู่เด้เนาะพ่อเนาะแม่นบ่ ครับคือจังเฮามีหลายเถาะ <laughs> ก่อนว่าเนาะเราก็ขับนำเนาะยายก็แสดงว่าเรามีสู้ตัวเราจะค่อยฮู้จักวิธีคิด <laughs> คันขับนำก็แสดงว่ามีแล้วเลยฮู้จักเนาะยายเนาะแม่นบ่ <laughs> คันมีสู้เนี่ยมันคิดฮอดตลอดเวลาแม่ แม่นนั่งอยู่นำลูกอยู่นำเมียก็คิดฮอดสู้กินข้าวกินน้ำก็คิดฮอดสู้บ่เห็นแต่ซุ่มเขาโทรหากิ๊กดูๆหันยายบัดที่นี่หาวิธีเว้าหาวิธีคุยจนได้เพื่อที่สิให้มันไปเห็นสู้นี่คิดฮอดพระคือจังคิดฮอดสู้แม่แม่ ให้เฮ็ดจังสั้น ก่อนสิกินให้ฮู้จักทาน ก่อนสิไปให้ฮู้จักศีลเพิ่นว่าก่อนสินอนให้ฮู้จักภาวนา ก่อนเจ้าของสิกินให้ทานซะก่อนเพิ่นว่า นี่คือหาใส่ปากใส่ท้องไว้แล้วบุญมันสิเกิดกับเจ้าของเพราะยิ่งทานมันก็ยิ่งได้ ได้ความสุขกายได้ความสุขใจได้มิตรได้สหายได้ความฮักได้ความแพงนำกันและกันเพิ่นก็เลยว่าก่อนสิกินให้ฮู้จักทาน แต่กี้โบราณเฮามีแนวอยู่แนวกินหลายๆตักแบ่งตักใหญ่เฮียนนั่นเฮียนนี่ ซุมื้อบ่มีแล้วเด้เนาะแม่เนาะแม่นบ่ แต่กี้เฮ็ดหลายๆเนี่ยเอาไปเฮียนพ่อเฮียนแม่เฮียนปู่เฮียนย่าเฮียนพี่เฮียนน้องแบ่งกันยาย เดี๋ยวนี้กินไผกินมัน แต่จะฟักเนี่ยก็บ่กล้าฟักแห้งเด้เนาะยายเนาะซุมื้อนี่แม่นบ่ยันเขาถือกองเขามาหา ส่งฟักแห้งเนี่ยแต่ยังฟักปลาแดกท่อนตัว จักหน่อยสิได้ล้างมือสูบยาคือเพิ่นว่าเนาะยายเนาะ ฉะนั้นเพิ่นว่าก่อนสิกินให้ฮู้จักทาน ก่อนสิไปให้ฮู้จักศีลสิไปเฮ็ดการสิไปเฮ็ดงานสิไปเฮ็ดหยังอยู่ไสให้มีศีลเกิดขึ้นกับเจ้าของซะก่อนมันจังค่อยไปประกอบสัมมาอาชีพแม่ เอาศีลไปนำ เพิ่นก็เลยให้รักษาศีลก่อนไปเฮ็ดงานก่อนสินอนให้ฮู้จักภาวนา ฮู้จักสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาไว้ซะก่อนยามสินอนหลับมันก็จังค่อยฝันดี มีสุขติไปเป็นที่พึ่งนั่นคือสร้างบุญให้แก่เจ้าของ ให้ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลาอันเป็นที่พึ่งของคนเราใหญ่ เหตุจังสั่นบุญเกิดกับเฮาแล้วแม่บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย คิดหาเพิ่นซื่อๆก็เกิดเป็นบุญเป็นกุศล บ่เข้าใจหม่องใดก็ถามพระเจ้าถามพระสงฆ์ เพิ่นเป็นผู้ชี้แนะ เพิ่นเป็นผู้บอก นั่นเรียกว่าวิธีการในการสร้างบุญหาที่พึ่งให้กับตัวเราเอง เฮาเป็นชาวพุทธก็เพิ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะ พระรัตนตรัยบ่ได้เฮ็ดให้เฮาเดือดร้อน ขอแต่เฮาเข้าใจคำว่ารัตนตรัย รัตนะคือแก้วสามประการ เฮ็ดใจให้มันใสมีพระพุทธ เฮ็ดใจให้มันใสมีพระธรรม เฮ็ดใจให้มันใสมีพระสงฆ์ บ่แม่นไปเอาเพิ่นมาไว้นำเฮาทั้งหมดดอก ให้ใจเฮามีเพิ่นซื่อๆ คันไปเอาเพิ่นมาไว้ทั้งหมด ไปลุ่มไปหลงอยู่นำเพิ่นก็สิเป็นบ้าหอบผ้าขาวแล่นนำพระแล้วเนาะยายเนาะ เอาเพิ่นมาไว้ในใจซื่อๆ นั่นคือระลึกนึกถึง เมื่อเอาเพิ่นมาไว้ในใจแล้ว เฮาก็จั่งค่อยหมั่น ค่อยเฮ็ด ค่อยทำ ค่อยปฏิบัติ คือบุญในมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดนำพระรัตนตรัย บ่แม่นเฮ็ดแต่นำพระสงฆ์เด้ที่เฮ็ด เฮ็ดนำพระรัตนตรัย นำพระพุทธก็ได้เฮ็ด เพราะว่าเฮาบูชาคุณพระพุทธก่อน เพิ่นได้แต่งผ้าพระพุทธ อยู่นี่เพิ่นถวายผ้าพระพุทธตัวเนาะพ่อเนาะ แม่นบ่ เฮาก็ยังได้เฮ็ดนำพระพุทธเจ้ายาย สมัยแต่กี้เฮาบ่เฮ็ดเด้แม่ พระพุทธเจ้าตายบ่มีการเฮ็ด ศาสนาอื่นเขามาเห็นเขาเลยว่าให้เฮายาย ซุมนี้นับถือพระพุทธเจ้า นับถือแต่ปาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วบ่มีผู้ใดรำลึกนึกถึงเพิ่น กุฏิวิหารคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าปล่อยให้หญ้าขึ้นท่วมยาย ศาสนาอื่นเขามาเห็นเขาเลยว่าให้ พระมหากัสสปะเถระเพิ่นก็เลยบอกว่า ต่อแต่